สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรามาพูดถึงหลวงพ่อ องค์หนึ่งนะครับอ่า เป็น หลวงพ่อ ชื่อ YouTube อ่าวัดพระธาตุแก้งกอยนะครับ หลวงพ่อองค์นี้พูดได้อย่างน่าสนใจครับถึงคนตื่นธรรมนะครับ ก็ได้กล่าวชื่นชมว่าคนตื่นธรรมนั้นพูดธรรมะได้ดี นะครับ เบื้องลึกมาจากการปฏิบัติที่ดีนะครับถ้าไม่อย่างนั้น จะไม่พูดธรรมะได้ดีขนาดนี้นะครับ แต่ก็ได้กล่าวถึงพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยคด้วยนะครับที่ พูดถึง คนตื่นธรรมนะครับซึ่งเป็นกระแสเมื่อหลายวันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาฟังนะครับพระ ที่พูดถึงคนตื่นธรรมเนี่ยมีหลายรูปด้วยกันนะครับ ที่พูดเห็นด้วยนะครับกับฆราวาสสอนธรรมนะครับ หลาย รูปหลายองค์ก็แย้งอยู่เหมือนกันนะแต่พระที่เห็นด้วยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ออยากให้ทุกท่านไปฟังหลวงพ่อองค์นี้ดูครับว่าท่านพูด ถึงคนตื่นธรรมไว้ว่าอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับก็จะพาทุกท่านไป ฟัง พระสิ้นคิดนะครับอย่าลืมนะครับนะพูดถึงคนตื่นธรรมได้โอ้โห ดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับนะ ท่านพูดในสไตล์ไหนฮะ ท่านจะพูดแบบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะท่านเราไปลุ้นกันนะครับ มันมากครับอย่าลืมนะครับนะก่อนนะที่จะไปคลิป หลวงตาสินทรัพย์นะมาฟังหลวงพ่อ วัดพระธาตุแก้งกอยก่อนครับ
เวลาพูดพูดให้ดีมีคนรัก ต้องรู้จักวาจาควรปราศัย พูดให้มีคติธรรมชื่นช่ำใจ ผู้ฟังได้ประโยชน์โทษไม่มี มา พูดถึงเรื่อง คนตื่นธรรม อีกต่อหนึ่ง คำว่าตื่นธรรมในที่นี้ การที่จริงนะ่ะ เขารู้ธรรมเห็นธรรม อาจารย์เบียร์นะเขารู้ธรรมเห็นธรรม ในทางพระพุทธศาสนา คนที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมก็คือต้องนั่งสมาธิ ต้องนั่งสมาธิ ฝึกจิต ฝึกสติ มีศีลสมาธิ แล้วก็จะมีปัญญา พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วศีลสมาธิปัญญา อันนี้ทาง ทางพระ เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา แต่ทางโยมเนี่ย ฆราวาส เขาจะว่า ทาน ศีลภาวนา คือต้องทำทานแล้วก็มีศีล เสร็จแล้วก็ ภาวนา ก็จะไปเกิดปัญญา ไม่เหมือนโยม เอ้ยไม่เหมือนพระพูดผิดไม่เหมือนพระพระนี่ท่านท่านจะต้องขึ้นศีล สมาธิปัญญา แต่ถ้าพระองค์ไหนไม่มีศีลศีลไม่บริสุทธิ์ นั่งสมาธิก็ไม่ได้ ปัญญาก็ไม่เกิด ไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สอนไว้เนี่ย ไม่ผิดหรอก ไม่ผิด ท่านตรัสไว้สอนไว้ดีแล้ว ดีแล้ว เพียงแต่เรา มาศึกษา เมื่อศึกษาได้แล้ว ก็นำมาบอกมากล่าว ให้คนอื่นได้รู้ตาม มันก็ไม่น่าจะผิด ไม่ผิดหรอก โยม สอนธรรมสมัยพระพุทธสมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่หรือว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มีโยมผู้หนึ่ง เรียกว่าอุบาสกสอนธรรม แกก็สอนธรรม ไปจน ขนาด ใกล้จะตายก็ยังสอนอยู่ เรียกว่าสอนธรรมจนตาย สอนธรรมจนตาย อุบาสกสอนธรรมชื่อว่าอุบาสกสอนธรรมได้ยินแต่ อาจารย์ สมภพ ท่านพูด ก็พยายามค้นหาอยู่แต่ก็ยังไม่เจอต้นมันตอมันจริงๆแต่มันมีถ้าไม่มีนี่อาจารย์สมภพจะไม่พูดเด็ดขาด อาจารย์สมภพท่านเป็นนัก อ่าน นักศึกษามาก นะ ทั้งนักปฏิบัติ นะ ท่านทั้งปฏิบัติ นั่งสมาธิ ได้ ได้สมาธิ เหมือนกับหลวงพ่อสิ้นคิดอ่ะหลวงพ่อสิ้นคิดเนี่ยท่านก็นั่งสมาธิได้ ถ้าไม่นั่งสมาธิไม่ได้นี่จะเอามาพูดไม่ได้หรอก มาพูดธรรมะไหลคล่องเป็น <laughs> ฉลวดเป็นไปไม่ได้อืม พระ หรือโยม หรือฆราวาส หรือใครก็ตาม ถ้าไม่นั่งสมาธิไม่ได้สมาธินี่จะไม่สามารถที่จะ พูดธรรมได้คล่อง พูดธรรมได้คล่อง เพราะจะตะกุกตะกัก มันจะขัดขัดข้องข้องมันจะไม่ลื่นไหลมันจะไม่ลื่นไหล ฉะนั้น คนเราน่ะทุกคนน่ะ มีธาตุของพุทธะ มีธาตุของผู้รู้ มีธาตุของผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ทุกคน แต่ว่า จะค้นเจอหรือไม่ คำถามคือจะค้นเจอหรือไม่ แค่นั้นเอง ถ้าหากค้น ทุกคนจะค้นเจอทั้งนั้น เพราะ มันมีเหมือนกัน มีอะไรมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเออวันนี้ก็ได้ยินอาจารย์เบียร์ พูดเรื่อง ธาตุสี่ดินน้ำ โดยมากเราจะมักจะพูดว่าธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ แต่ อาจารย์เบียร์ไปศึกษาเขาศึกษา เขาศึกษาเห็นเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ธาตุสี่มีดินน้ำ ไฟลม อ่า คือดินเกิดก่อนเขาบอกดินเกิดก่อน ดินก็เกิดเป็นก้อนเนื้อพวกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเป็นเป็นดิน ดินน้ำน้ำก็คือเลือด เนี่ย น้ำ ทีนี้ไฟนี่คือธาตุไฟที่เผาผลาญ เออ ให้ร่างกายอบอุ่น ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมสุดท้าย ธาตุลมสุดท้าย เพิ่งได้ยินวันนี้ ได้ยินสดๆร้อนๆวันนี้ <laughs> เออ แต่ก่อนก็มีแต่เราจะพูดว่าดินน้ำลมไฟ แต่ ดันเบียร์เขา ไปศึกษาเขาไปเปิดเห็นตรงไหนก็ไม่รู้ เขาบอกพระพระพุทธเจ้าตรัสว่า ดินน้ำไฟลม ตรงกันข้าม กลับกันนิดหน่อยนะกลับกันไฟกับลมลมกับไฟไฟกับลมลมกับไฟนี่แหละ กลับกันตรงนี้ กลับกันตรงนี้ มีพระที่ท่านออกมา เป็นถึงมหาเก้าประโยคเนี่ยมหาปรริญญาเก้าประโยคแพรรี่เขาก็เป็นมหาปรริญญาเก้าประโยค อืม เขาก็ศึกษาธรรมะ ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่เขาอาจจะเป็นรุ่น รุ่น ไม่ใช่รุ่นหรอกก็ พอพอไล่ไล่ไล่เลี่ยกันมหาวัฒนาเนี่ยมหาวัฒนากับ อืม เพรีไพวันเนี่ย ก็พอจะรุ่นรุ่นกันเนี่ยแต่ มหาวัฒนานี่อาจจะก่อน อาจจะก่อนเพรีไพวัน นะ แกไปได้ตรงไหนไปศึกษาตรงไหนคำว่าทุจริต วาจาทุจริต ทุจริตเอาของนะไม่ใช่เหรอ อันนี้พูดมันเป็นเพียงแต่ว่าปิสุณวาจาคือ อ่าพูดไม่ไพเราะ แค่นั้นน่ะเป็นการพูดกระโชกโฮกฮาก อืม คำว่า วาจาทุจริตเนี่ยมันต้องทุจริตคำคำว่าทุจริตมันต้องทุจริตเอาสิ่งเอาของเขาไม่ใช่เหรอ โกหกหลอกลวง ไปนู่นเหรอ มันถึงจะเป็นวาจาทุจริต อืมเพียงแต่ว่าแกพูดกระโชกโฮกฮากเสียงดังไปหน่อย อืมเสียงดังไปหน่อย อืม เขาเรียกว่า สันดาน สันดานของคนมันแต่ละคนมันไม่ไม่เหมือนกันนะอืม จะให้ อ่า หลวงพ่อสิ้นคิด มาพูด เหมือนกับอาตมา อาตมาจะไปพูดเหมือนหลวงพ่อสิ้นคิด มันก็ไม่ได้ หรือมหาวัฒนาจะมาพูดเหมือนอย่างอาตมาพูดนี่ มันก็คงพูดไม่ได้ เออ แต่อาตมาไปพูดอย่างมหาวัฒนาพูดก็คงพูดไม่ได้ เพราะมันเป็น สันดานของแต่ละบุคคล เหมือนกับสมัยก่อนใคร พระสารีบุตร กระโดดยองยองยอง <laughs> กระโดดข้ามน้ำก็มีคนไปกล่าวตู่ท่านกล่าวว่าท่าน ว่าไม่สำรวม พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าใช่ เขาเคยเป็นลิงมาก่อน นะ อ่า คือสันดานของคนเรามันต้องเป็นอะไรสักอย่างมาก่อนอืมเป็นอะไรสักอย่างมาก่อนมันถึงได้มาเป็นแบบนี้ อืม ดังตัว อาตมาเองเนี่ย เป็นคนเสียงดัง อืมพูดกระโชกห้องห้างนะ นี่มามาพูดออกนี่เฉยๆนะเนี่ยแต่ว่าต่อไปก็ไม่แน่ <laughs> ต่อไปก็ไม่แน่ แล้วการพูดแต่ละคนเนี่ย โอ้ย คนก็พูดคุณโยม <laughs> ยิ้มยิ้ม คุณโยมจ้าคุณโยมจ๋า อืม มันไม่ได้ บางคนมันไม่ได้นะแต่มัน มันพูดแล้วไม่รู้จักฟัง มันต้องไปถึงขนาดนั้น พูดอะไรไม่ฟังเลยไอ้ไอ้มันก็มันก็แปลกอยู่นะมันก็แปลก แล้วเรา นั่นนั่นของอยู่ตัวนั้นเราชี้ไปตรงนั้นนั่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 นแต่มันไปนู่นนี่ทีนี้มันไม่ไปนั่นมันไปนู่น <laughs> อะไรทำนองนี้เออ มันก็มี แล้วก็มีเยอะด้วย แล้วก็มีเยอะด้วย นะ คนเราเนี่ย แต่ให้มันเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันดีแล้วที่ไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่า บารมีของแต่ละบุคคลโอ้โหมาอยู่ที่นี่ คนโยมเอ้ยมาอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ อยู่วัดพระธาตุแก้งกอยเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่วันที่สิบ สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่ก็สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับดูเอาบวกลบคูณหารว่ากี่ปีมาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ ศาลาเป็นเสาอยู่ <laughs> มีแต่เสาโดเดอยู่มีแต่หญ้ารกทึบ เต็ม ยังไม่มี อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็ทนอยู่ได้ อยู่อยู่ให้มันได้ อยู่ในที่ลำบาก อยู่ในที่ลำบากให้มันได้ ถ้าไม่เห็นความลำบากนี่จะจะไม่รู้จักว่า มันทุกข์มันทรมานพอสมควรนะ แต่ก็อยู่ได้ ก็อยู่ได้ อ้าวพอสมควร สิบกว่านาทีแล้ว สิบกว่านาทีสิบเอ็ดนาที